เราก็เลยเลือกมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว วันนี้ตอนนี้เขากำลังไปเลือกของอยู่นะเราจะมอบทุน สามพันห้าร้อย ให้กับ แม่ลูกคู่นี้นะเพื่อไปเป็น อาชีพแล้วเขาบอกว่า ตอนนี้เขาไม่มีอาชีพเอาเสื้อผ้ามือสองมาขายอยู่ เสื้อผ้ามือสองก็คือเสื้อผ้าตัวเขาเอง แต่มันก็ขายไม่ดีหรอกนะเราก็เลยให้เขาเลือกน้ำพริกแล้วก็ปลาร้าของที่เขาชอบไปขายวันนี้เราให้ทุนเขาสามพันห้าร้อยวันนี้มีคนช่วยกันหลายๆคนเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวกำลังมากันอยู่ยังมากันไม่ครบ
พี่อาร์ม
อืมแล้วก็มีพี่ต้นด้วยนะ พี่ต้นก็ให้มาแล้ว
พี่ต้นให้แล้ว
นี่ไงพี่ต้นก็ให้มาแล้วแต่พี่ต้นไม่มา
น้ำส้มน้ำส้มเคก็ให้แล้ว
แต่เดี๋ยวถ้าเราเหลือใช่ไหมเราเหลือเราก็ไปรวมกับอาทิตย์หน้า
ได้ครับ
เพราะว่าบางทีคนนู้นไม่ไม่สะดวกคนนี้ไม่สะดวกมันก็ยังเหลือเงินทุน
กระจายช่วยกันเนาะ
ใช่มันมันก็ยังเหลือเงินทุนอยู่ไงนะแต่อาทิตย์นี้คนช่วยเยอะนะ
ให้เป็นเงินหรือเป็นปลากระป๋องดีครับ
ก็แล้วแต่
ก็แล้วแต่ปลากระป๋องก็ไปหยิบใส่มา
ให้ให้ปลากระป๋องนึงแล้วพี่ก็เอาเงินมาจ่าย
ก็จ่ายเงินแล้วแต่ไปหยิบปลากระป๋องให้เขาด้วยดิไป
เอาได้
มันไม่เกี่ยวกันนะนั้นไอ้เขาหยิบมา หยิบมาเลย คือเหมือนกับว่าเขาน่ะค้าขายกับพี่ยาเขาอยู่กับพี่ยาทุกวันอันเนี้ยทุกคนที่ช่วยกัน ทำความดีคือรายการเราคือรายการอะไรนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปัน
อันนั้นเป็นสโลแกนจบ
เมาอะไร เมาอะไร
มาเดินตากแดดทั้งวันน่ะ
สำเร็จแล้วให้ได้แล้วแบ่งปัน
ได้แล้วแบ่งปัน
วันนี้เรามีทุนเพิ่มนะมีพี่ยาหนึ่งพันใครเป็นคนถือมาอามาถือ
ครับผม
พี่ยาหนึ่งพัน
พันครับ เถ้าแก่กี้พันสองครับ
อ่าพี่อาร์ม
แล้วก็พี่
พี่อาร์มห้าร้อยยี่สิบนี่นะพี่อาร์มพี่อาร์ม
ครับผม ครับพี่อาปลากระป๋องห้าร้อยยี่สิบ
อ่าแล้วก็ จอเบเกอรี่ห้าร้อย
กี่ห้าร้อยครับ
น้ำส้ม เค เอ็น ห้าร้อย
ห้าร้อยครับ
พี่เอกพี่เอกห้าร้อย
ห้าร้อย
แล้วก็
ก็เออแต่
สะเออแดกห้าร้อยให้มาแล้วนี่
เชาเชา
อ๋อยังเออให้มาแล้วเออมา
เชาเชาห้าร้อย
เชาเชา ชาแนลห้าร้อย
ใจฟูสองร้อย
ใจฟูชาแนล
ใจฟู ชาแนลสองร้อย แล้วก็
ตะเวนแดก
ตาเวนแดกห้าร้อยพี่อาร์มนับพี่ยาให้ไปยังพี่ยาให้แล้ว พี่ยาให้ไปแล้วพันหนึ่ง แบงค์พันไม่ได้อยู่กับพี่ยาแล้ว
แล้วก็จะแล้วก็จะมีมีปลาทูฝากไปร้อย
แล้วก็พี่โจ้ไปยังพี่โจ้พี่โจ้ไปแล้วพี่โจ้ให้ไปแล้วไงเมื่อกี้
ยัง หนึ่งพันสองพัน
พี่โจ้ให้ไปแล้วก็อยู่กับเถ้าแก่กี้ไงเมื่อกี้
สามพัน
อ่า
ได้อะไร
สามพัน สี่พันสี่พันห้า
สี่พัน
ห้าพันห้าพันหนึ่งห้าพันสองห้าพันสามห้าพันสี่ยี่สิบ
ห้าพันสี่ยี่สิบแล้วนี้ของใครวะ
มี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 ของปลาทูหนึ่งร้อย
ฮะ ปลาทูหนึ่งร้อย
พันสี่ห้าพันห้ายี่สิบ
ว่าน่าจะเป็นพี่โจ้ห้าร้อย
อันนี้ไอ้โจ้น่าจะเป็นของไอ้โจ้
ห้าพันห้ายี่สิบ
เออใช่พี่โจ้ห้าร้อย
ไอ้โจ้เจ้าของตลาดห้าร้อย
หกพันยี่สิบ
นะ เขาเขาไม่อยากเขาไม่อยากออกสื่อ
เขาบอกตลาด
เพราะว่าตอนนี้หัวฟูอยู่
อันเนี้ยเราได้มาเยอะแต่ว่าคนเนี้ยเราให้สามพันห้านะ เราให้เขาสามพันห้าตอนนี้เขาไปเลือกของในร้านเราอยู่ เราจะส่งต่อด้วยการให้อาชีพเราจะไม่ให้เงินนะ
ครับผม
เราให้อาชีพเคสที่ให้เงินก็คือเป็นบางเคสเท่านั้นนะเดี๋ยวพอเราเงินเหลือเนี่ย เหลือจากสามพันห้าเราเก็บไว้อาทิตย์หน้าอีก
เป็นกองทุนถัดไป
ฝาก ฝากแม่ไว้
อืมเป็นกองทุน
ถัดไป
นับดิเหลืออะไรกองทุนเหลืออะไร
ก็หกพันหกพันยี่สิบหักออกสามพันห้าครับ
อ่า เออ
อันนี้สามพันห้าเดี๋ยวให้แม่ไว้
เออ
ไอ้สามพันห้าผมดึงออกที่เหลือเดี๋ยวไว้ให้แม่อันนี้สามพันห้าผมดึงออกก่อน
ใช่ อ่า เป็นกองทุน ทุกคนที่มาตรงนี้คือพ่อค้าแม่ค้าอยากช่วยเหลือ ไม่ใช่แค่มาขายของที่ตลาดพี่ญาคนรุมอย่างเดียวนะเขามีใจที่จะให้เหมือนที่พี่ยาทำทุกอาทิตย์นะอันนี้เป็นความคิดของเถ้าแก่กี้เลยนะ
เป็นของพี่ยานั่นแหละครับ
อ่าเออ ของพี่ยานั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยเราทำกันทุกอาทิตย์ทุกวันอาทิตย์นะ คือเราทำความดีทุกวันอาทิตย์พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าพวกพวกอะไรนะเขาเรียกยูทูบเบอร์ ก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน อันนี้เราอยู่กันด้วยความรักอยู่กันด้วยความช่วยเหลือนะ อันนี้เราคิดกันมาเองนะ
ครับผม
ทีนี้เราเจอแล้วผู้โชคดีอยู่ไหนนะไปตามหาผู้โชคดีกันไป
พันไปครับ
ไปไปไป ไปเรียกมาดิไม่ต้องเข้าไปหรอก
เขาไปยากคนเยอะ
สองสามสี่
<laughs> เออ ไป
เก้า
คือให้เขาไปเลยไม่ต้องคิดตังค์หรอให้ไปเลย
ใช่ครับทุนอาทิตย์หน้านะครับ
ไว้อาทิตย์หน้าเราจะดูว่าใครที่จะเหมาะกับรางวัลคนสู้ชีวิต เราให้เราไม่ได้ให้ว่าคนจนหรือคนที่ว่าไม่
น่าสงสารไม่เอา
ไม่เอาเราให้คนสู้ชีวิต อันนี้เราเลือก
ดูแล้วเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านผู้ชม
ใช่ไม่ใช่ว่าเลือกเพราะว่าน่าสงสาร
ไม่มี
เลือกเพราะเขาสู้ชีวิตนะ
ครับผม
ไปเรียกมาดิเดี๋ยวก็เกินงบหรอก โชคดีของเรา นี่มาแล้วไปเอาเงินให้เขาไปเลยพี่
คุณพี่
นี่นะเป็นทุนนะ คือเขามาขายเสื้อผ้ามือสองวันก่อนนะวันเสาร์วันอาทิตย์ที่แล้วนะ
นี่เลยครับ
เนี่ยนะ
มา
มาสัมภาษณ์เขาดิมาสัมภาษณ์เขา
ให้พี่ยามอบก็ได้ พี่ยามอบครับ
เดี๋ยวให้แม่มอบไป
อันนี้นะ สามพันห้าร้อยบาท ขอให้หนูไปต่อยอด นะ ขอให้หนูต่อยอดให้เป็นเงินนี้ให้มันมีมูลค่าขึ้นมาแล้วให้ครอบครัวหนูเนี่ยนะ ได้มีอาชีพนะ
พี่อยากบอกว่าอาชีพ ให้ทำ โคราช เข้าในมดลูก แต่ขับรถมาเองค่ะ อยู่นอนอยู่บ้านไม่มีเงินค่ะก็เลย เก็บเสื้อผ้าที่อยู่ในบ้านคือเป็นข้าราชการเดิมกันนะมีพวกเสื้อลูกไม้ค่ะพวกถุงของตัวเองที่ตัดแล้วก็ยังไม่ได้ใส่ ก็เลยอยากเอามาเปลี่ยนเป็นเงินเพื่อไปเป็นทุนในการขายของค่ะ
ร้องไห้ใหญ่เลย
ขอบคุณพี่พี่มากนะคะ
ร้องไห้ไม่เลิกแม่ร้องไห้ไม่เลิก สู้ๆยาย
เดี๋ยวถ่าย
ยายยาย
ได้ได้เอา
ยายสงสัยยายจะลำบากมากพี่เอก ยายลำบากมากเลยใช่ไหม ใช่ไหมยาย นะ ยายร้องไห้ไม่เลิกเลย
มีปัญหาของคุณน้องให้ยายแค่ห้าบาทจะไม่มีเลยค่ะยาย
ยาย ฮะ ห้าบาทก็ไม่มี
เวลามันไม่มีก็ไม่มีจริงๆค่ะ
ห้าบาทก็ไม่มีเลยในกระเป๋า
ที่ตามันไม่มีนะคะไม่มี
เวลามันไม่มีห้าบาทก็ไม่มีเขาบอก อันนี้เรารู้สึก เรารู้สึก
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณหลายๆค่ะ
เถ้าแก่กี้มาปลอบเขาหน่อย
ผมไม่รู้ใครจะบอกใคร
ขอบคุณนะคะ
ดีใจไหมวันนี้
ดีใจมากเลยค่ะมันต่อชีวิตเลยนะจ๊ะ
จะบอกพี่ยาว่ายังไงแม่
ขอบคุณที่ดูในโทรทัศน์แล้วก็ดูในติ๊กต็อกติ๊กแตกอะไรค่ะเนี่ยเนาะค่ะเนาะหลานเปิดให้ดู
อาจจะบอกพี่ยาว่ายังไง
ขอบคุณมากที่ต่อชีวิตให้มีชีวิตอีกวันสองวันไปเรื่อยๆงั้นก็เหมือนใจจะขาดเพราะว่าเห็นหน้าพี่ยาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วนะเหมือนใจบานขึ้นค่ะ วันนี้ก็ลูกสาวผ่าตัดมดลูกก็ยังอุตส่าห์ขับรถมาไปลูกไปหาที่พึ่งเราเถอะ มาที่ที่แล้วหาที่พึ่งก็มาได้ที่พึ่งจริงๆค่ะเขาบอกคัดเลือกยายกันนี่เลยค่ะให้วันอาทิตย์นี้มา ยายก็นอนไม่หลับกันเจ็ดวันกว่าจะมาถึงนะคะเนาะ ขอบคุณหลายๆครับพวก
ขายดีๆนะยาย
ค่ะ
นะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้ยายสู้นะเพราะว่ายายเป็นคนสู้ชีวิตไงเราถึงเลือกยายนะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆ
เห็นไหมหลานดีใจใหญ่เลย
ดีใจไหมลูก
หลานดีใจใหญ่เลยพี่ตังดูดิ
โอ้หน้าตาสวยด้วยนะ
นี่เห็นไหมดีใจใหญ่เลย
จะช่วยช่วยยายขายไหมลูก
นี่
ช่วยค่ะลูก
ช่วยไหมลูกอ๋อ
ช่วยค่ะ
คนนี้
อยากให้ช่วยมาเอาเสื้อผ้าหน่อย
แม่แม่ให้กำลังใจคนหน่อยแม่ให้กำลังใจคนหน่อยว่าบางคนเขาเจอปัญหาบางคนเขาแบบไปต่อไม่ได้เขาท้อสุดๆอ่ะแต่ทำไมยายไม่ท้อทำไมยายสู้
ทำไมยายไม่ท้อ
ยายไม่ท้อแล้วค่ะเพราะว่ายังมีคนใจดีอีกเยอะอย่างเช่นมาที่นี่คุณยายใจดี แล้วพักพวกเท่าแก่ไม่รู้จักชื่อเขาขอโทษเลยนะคะ
เท่าแก่กี้
ได้ได้
เท่าแก่หลายคนและลูกน้องพักพวกอีกเยอะแยะเพื่อนเพื่อนก็เยอะเพื่อนเพื่อนพี่ยาพี่ยาเลยเนาะมีแต่คนใจดีทั้งนั้นเลยค่ะ
เพื่อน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 พี่ยา
ให้กำลังใจเขาหน่อย
คนไหนคนหนุ่มไหน
เวลานี่ในในกล้องเนี่ย
คน
เวลาเวลาถ้าเหนื่อยถ้าท้อ
ไม่ต้องท้อลูกคนต้องจะตายก็ยังไม่ท้อ
อืม
บางคนเนี่ยที่พวกที่คิดสั้นอะเนาะพวกพวกพวกอะไรล่ะพวกไม่เข้าท่าพวกไม่ไม่ไม่รู้ความหมายของชีวิต
เห็นไหมแกสู้ชีวิตนะ
นี้เรารู้ในชีวิต
ขนาดแกไม่มีเงินเลยนะแกยังเป็นกำลังใจให้คนอื่นได้อ่ะ
ใช่
ใคร
พี่ยาถึงเลือกเขาไง
ใครที่มีเมียหนีสู้เลยลูกไม่เลยเอามาคืนนะเอาใหม่เลยหาใหม่เลย
เออ
นี่พี่ตังร้องไห้ใหญ่แล้วลูก ลูกสาวอ่ะ
อยากให้ช่วยเหมาเสื้อผ้ายายหน่อยได้ไหมลูก
นู่น ยายคนนู้นร้องไห้ตามตาแตกแล้วนู่นเอ็นเค
นี่ไงนี่ไง
<laughs> เฮ้ยสองคนนี้น้ำตาแตกแล้ว
ก่อน
ได้ละ
ก่อนที่จะไปผ่าตัด ก่อนที่จะไปผ่าตัดนะคะ หนูก็เอาเสื้อ
น้ำตาแตกแล้วพวกแม่ค้า
เอาเสื้อลูกไม้เอามาถ่ายรูปใช่ไหมลูก
ใช่
เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปผ้าถุงตัวเองอะนั่งฝืนรีดผ้า เพื่ออะไรเอาลง
เขาสู้จริงๆนะ
Shopee ไปตอนหนูไปผ่าตัดรอคิวผ่าตัดใช่ไหมคะหนูก็เอาลง Shopee โดยที่เราไม่มีความรู้นะคะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปขายที่ไหน Facebook ไม่ได้เล่น ก่อนนี้ผ่าตัดก็ดูดูทุกวัน
สู้จริงๆอ่า
มีแต่คนมีแต่คนก็ไปชมแต่ยังไม่มีคนซื้อแล้วก็แล้วเราจะทำยังไงวะแม่ยังขายไม่ได้เลยสักบาทอะไรอย่างเงี้ย
เราเลือกถูกคนแล้ว
คนนี้พอ
เห็นไหม คนที่มาตรงเนี้ยมันมันมีอะไรให้เราเลือก
ผ่าตัดออกมา พอผ่าตัดออกมาปุ๊บ
เนาะ
หนูก็เอาที่รัดเอวอะค่ะนั่งฝืนแค่ผ้าแล้วก็แขวนสวยๆถ่ายรูปแล้วบอกแม่ไปตะเวนถามตามร้านเสื้อผ้าที่เขาขายผ้าไทยที่เขาเผื่อ
แล้ววันนั้นน่ะมาหาพี่ยา
เผื่อเขาจะมีเงิน
มาหาพี่ยาคิดไหมว่าจะได้โอกาสนี้ไปมาหาเนี่ย
หนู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 คิดว่าเรื่องเรื่องเงินน่ะไม่ได้คิดนะคะกับเอาได้ของฟรีไปขายหรือว่าพี่ๆจะสนับสนุนไม่ได้หวังไม่ได้หวังเลย
อ่า ไม่ได้หวังเขาไม่ได้หวังนะวันนั้นเขามาน่ะ
หนูมาคือมีความหวังอย่างเดียวว่าแม่ เราอยู่บ้านเรานอนอดตายอ่ะเรา
จะ จะมาเอาน้ำพริกไปขายแต่ไม่ได้มาไม่ได้มาขอฟรีนะวันนั้นน่ะ
ทำยังไงอะไรเงี้ย ค่ะเอาเสื้อผ้ามาเลย
เอาเสื้อผ้ามาแลกเขาเอาเสื้อผ้ามือสองอ่ะ ที่
แล้วมือสองตัวนี้ก็คือว่า
ที่ราคาแพงๆอ่ะมาแลกกับน้ำพริก
ค่ะบางตัวเรายังไม่ได้ใส่
เพื่อ เขาบอกว่าพี่ยาเขาเดินมาพี่ยาเขาบอกว่าพี่ยาหนูเอาเสื้อผ้ามือสองมาแลกน้ำพริกพี่ยาไปขายได้ไหม
ค่ะมาขอทำเอาเงินได้ทำทุนเนี่ย
แล้ว อ่าพี่ยาก็เลยเลือกเขา ขนาดเขาจนไม่มีจะกินน่ะเขาไม่ยอมขอใครอ่ะเราก็เลยเลือกเขา เราเลือกคนถูกแล้ว
ขับรถมาก็ยกมือ
นะ
ขับมือเดียวแล้วก็ยังดอกมา
ไป
ได้จุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะ
ค่ะ
นะ ยายมาถ่ายรูปมาเร็วยาย
เดี๋ยวเราแป๊บนึงได้ไหม
ลูกขับรถดีๆดูแลตัวเองดีๆนะแต่คนที่เคยขับรถฮุนไดอะค่ะ
ดูทุกวันนะคะ
เดี๋ยวพี่ยาเข้าตรงนี้ก็ได้
เอทีตัวที่แพงที่สุด
อ่ะพี่พี่
มามามา
แต่คน
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
แต่ที่มอเตอร์ไซค์เก่าๆอะค่ะพี่
ถ่ายรูปหน่อย
สู้ไหม
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
พี่เอกไม่อ่านคอมเมนต์มั้งอ่ะ
พี่อ่านไม่ไหว
อันนี้เราเลือกถูกคนจริงๆเลยเนาะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเป็นเสื้อผ้าหนูอะยังไม่ได้ใส่ไงคะ
เห็นไหมเราช่วยกันทำบุญแล้วเราช่วยกันเขาเนี่ย เรารู้สึกว่าเงินที่เราให้ไปเนี่ยมันมีค่านะเรารู้สึกว่าเรารู้สึกว่า
มากๆค่ะพี่มากๆเลย
นะ
จะเข้าเซเว่นก็แบบไม่เคยเลยนะเดี๋ยวนี้จะเข้าเซเว่นแบบต้องคิดว่าแบบ เราถ้าเราเข้าเซเว่นแล้วเราแบบเอาเงินไหนซื้อกับข้าวอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ไม่เข้าอย่างเงี้ย
เรารู้สึกดีไม่ได้ช่วยคนแบบเนี้ย เรารู้สึกดี เรารู้สึกว่า เหมือนเราช่วยแบบถูกจุดแล้วตรงเวลาเป๊ะเนาะ
ใช่
เขาวาดมาแล้วว่าคนนี้ต้องได้อาทิตย์เนี้ย นะ
มาด้วยความหวังว่าค่ะมาด้วยความหวังว่า แม่เราต้องเจอคนใจบุญสิต้องเจอคนใจดีเขาช่วยซื้อเราเราต้องได้เงินกลับบ้าน เติมน้ำมันมาพันหนึ่งก็ไม่รู้ว่าจะขายได้ไหมสักตัวนะคะที่ยืมเขามา
อาทิตย์ที่แล้วพี่ยาช่วยเขาขายได้เงินไปสองพัน
ค่ะกับพี่พี่ที่คนขายไก่มา
อ่า
วันหนึ่งต้องกลับมายืนได้เหมือนเดิมค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ด้วยความดีของพี่
ขอบคุณกับไวยพรของพี่พี่
แล้วก็
สู้เพื่อสู้เพื่อเขาสองคนแล้วก็
แม่ สู้เพื่อแม่ด้วย ครอบครัวของตัวเอง
เขารู้สึกแบบอยากระบายอ่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเขาทุกข์มานานแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ
ทุกข์มานานมาก
คือถ้าเรามาเนี่ยเงินห้าร้อยเนี่ยแต่ก่อนเรามองไม่มีไม่มีค่าเท่าไหร่หมายถึงเราซื้ออะไรกินง่าย ใช้ง่ายใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้ห้าร้อยแบบแม่เราจะซื้ออะไรก่อนเราจะกินอะไรก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ทำเพื่อพวกเขา
ไป ไปไปไป
เป็นเด็กดีนะลูกเห็นแม่
ขอบคุณมากๆนะคะขอให้ร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณถ้าถ้าถ้ามันมันไม่ถึงสามพันห้าก็เอาเงินไปเลยนะ
ว่าเขาต้องสู้ชีวิตต่อไปข้างหน้า หนูว่าคนแบบนี้สำหรับคนที่ไปดูแลพ่อดูแลแม่กับครอบครัว มันเหมาะสมแล้วค่ะ
ใช่มันเหมาะมาก
ใช่
เขามาเพื่อให้พี่ยาเลือก
ใครให้เงินสิบยี่สิบบาทร้อยหนึ่งเลยเขาจะบอกแม่ยายเอาไว้ไปซื้อหมูซื้อ ซื้อไก่ไปทำกับข้าวให้พวกหนูกิน หนูหนูไม่ซื้อของเล่นแล้วแม่
เขาบอกว่าเปิดตู้เย็นมีผักชีใบเดียวเราก็แบ่ง
เป็นกำลังใจให้
เป็นที่รวมของคนที่ใจบุญใจดี
เวลา เวลาหนูมานะหนูเอาเสื้อผ้าหนูมาแขวนขายได้เลย
ขอบคุณมากค่ะค่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าหรืออะไร
นะ
หนูจะมาแต่เช้าเลยค่ะเผื่อจะได้ลูก
ได้ ได้หนูเอามาเสื้อมาแขวนขายคนไหนใจบุญเห็นเขาเอาเสื้อผ้ามือสองมาแขวนขายมาช่วยเขาซื้อด้วยนะ
ของหนูเองนะคะจัดเก็บในตู้อย่างดีค่ะสะอาดสะอ้านค่ะ
เขาลำบากจริงๆ ช่วยเขาซื้อด้วยนะ คนไหนเห็นคลิปนี้แล้วเห็นเขามายืนขายเสื้อผ้ามือสองอยู่ในโรงงานพี่ญาคนรุม ช่วยเขาซื้อด้วยนะ
ขอบคุณมากๆค่ะ